สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เข้าสู่เกมที่ 30 ของฤดูกาลแล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2020 มีด้วยกัน 4 คู่เริ่มต้นกันที่วัตฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-1 เกมนี้เลสเตอร์ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากเบนชิเวลครับ แต่ว่าวัตฟอร์ดก็มาตีเสมอได้จากเครกดอสันแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนไบรตันครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางอาร์เซนอลไป 2-1 ฮะเกมนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลนำไปก่อน 1-0 จากนิโคลัสเปเป้ครับแต่ว่าก็มาโดนไบรตันเจ้าบ้านแซง 2 ลูกรวดครับจากลุยส์ดังแล้วก็นิวมาเป เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนวูฟได้ 2 ประตูจากลาอูลคิมิเนสแล้วก็เปโดเนโตปิดท้ายกันที่บอร์นมัธเปิดบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนพาเลซได้ 2 ประตูจากลูก้ามิลิโวเยวิกและก็จอร์แดนอายิวที่ช่วยกันทำให้ทีมเยือนคว้า 3 แต้มไปได้ มาดูกันที่ตารางคะแนนฮะเริ่มกันที่อันดับ 1 ตอนนี้ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่เก็บไป 82 คะแนน อันดับ 2 แมนซิตี้ 60 คะแนน อันดับ 3 เลสเตอร์มี 54 คะแนน อันดับ 4 เชลซี 48 คะแนน อันดับ 5 แมนยู 46 คะแนน อันดับ 6 วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับมี 46 คะแนนเท่ากัน อันดับ 7 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 44 คะแนน อันดับ 8 สเปอร์ 42 คะแนน อันดับ 9 คริสตัลพาเลซ 42 คะแนน แล้วก็อันดับ 10 เป็นอาร์เซนอลมี 40 คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะ อันดับ 11 ตอนนี้เป็นเบอร์ลี่มี 39 คะแนน อันดับ 12 เอเวอร์ตัน 37 คะแนน อันดับ 13 เซาท์แฮมป์ตัน 37 คะแนน อันดับ 14 นิวคาสเซิลมี 35 อันดับ 15 ไบรตันมี 32 คะแนน อันดับ 16 วัตฟอร์ด 28 คะแนน อันดับ 17 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 27 คะแนน อันดับ 18 บอร์นมัธ 27 คะแนนเท่ากัน อันดับ 19 แอสตันวิลล่า 26 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่ 20 นอริชซิตี้เก็บไป 21 คะแนน มากันที่ดาวซัลโวล่าสุดฮะยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่ 19 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ได้เพื่อนมากที่สุดก็เควินเดอบรอยน์ที่จ่ายไปแล้ว 16 ลูกด้วยกัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ 30 อีก 4 คู่ที่เหลือฮะเริ่มต้นกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน ก็จะมีนิวคาสเซิลเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแอสตันวิลล่าเจอเชลซีแล้วก็เอเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูลนะฮะส่วนคู่สุดท้ายจะไปเตะในคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 23 มิถุนายนก็จะเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเบิร์นลีย์นั่นเอง